Dayly Done Deal โดย EverydaylyFootball
กลับมาพบกันกับ EP ที่ 37 กับการสรุปตลาดนักเตะประจำวันที่ 6 กันยายน 2025 จะมีดีลใดบ้างไปรับชมกันได้เลยครับ
ฟราน เวียเตส ผู้รักษาประตูชาวสเปน วัย 26 ปี ย้ายร่วมสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ หลังจากหมดสัญญากับสโมสรเรอัลเบติส เซ็นสัญญา 2 ปี
สโมสร Hellas Verona คว้าตัวฌอง-ดาเนี่ยล อัคปา-อัคโปร กองกลางชาวไอวอรี่โคสต์วัย 32 ปี หลังจากหมดสัญญากับสโมสรลาซิโอ สัญญา 1 ปี
สโมสร Eintracht Frankfurt ปล่อยยืมเฮอร์โวเย่ สโมชิช กองหลังชาวโครเอเชียวัย 25 ปี ให้สโมสรโคจาเอลิสปอร์ ในซูเปอร์ลีกทูเคีย ใช้งานหนึ่งฤดูกาล
นิโคลัส เมอร์ซิเย ปีกซ้ายชาวฝรั่งเศส วัย 22 ปี ย้ายร่วมสโมสรกงกาโน ในนาซิยงนานฝรั่งเศส หลังจากหมดสัญญากับสโมสรโอแซ เซ็นสัญญา 1 ปี
ฟรานโก้ ตงย่า กองกลางตัวรุกชาวอิตาลีวัย 23 ปี อดีตนักเตะสโมสรโอลิมปิกมาร์เซย์และเยาวชนสโมสรยูเวนตุส ย้ายจากสโมสรซาแลนิตาน่าในซีเรียซีอิตาลี ไปร่วมสโมสรเกนเคลบีลีจีในซิปเปอร์ลีกทูเคีย โดยไม่เปิดเผยค่าตัว สัญญา 2+1 ปี
แองเจล เปอร์โต กองหลังชาวสเปน วัย 22 ปี อดีตนักเตะเยาวชนสโมสรเซบียา ย้ายร่วมสโมสรโดบรูจาโดโบริช ในลีกสูงสุดบัลแกเรีย หลังจากหมดสัญญากับสโมสรแอตเลติโกซาลูเกนโย ในปริเมราเฟเดราซิออนสเปน เซ็นสัญญา 2 ปี
ฟรานเชสโก มาโซโล กองหลังชาวอิตาลี วัย 24 ปี อดีตนักเตะเยาวชนสโมสรอูดิเนเซ่ ย้ายร่วมสโมสรปาเวีย ในเซเรียดีอิตาลี หลังจากหมดสัญญากับสโมสรคันดิเอโร ในเซเรียดีอิตาลี เซ็นสัญญา 1 ปี
จอร์แดน บัวตาก้า ปีกขวาชาวDR คองโกวัย 32 ปี อดีตนักเตะสโมสรลีดส์ยูไนเต็ด ย้ายร่วมทีมสำรองสโมสรยูนิยงแซงกิลลุส ในลีกระดับ 3 เบลเยียม หลังจากหมดสัญญากับสโมสรไอโรนีทิเบเรียส ในลีกสูงสุดอิสราเอล โดยไม่เปิดเผยรายละเอียดของสัญญา
มูนี เอลฮัดดาดี ปีกขวาชาวโมร็อกโกวัย 30 ปี อดีตนักเตะสโมสรบาร์เซโลนา สโมสรบาเลนเซีย สโมสรอาลาเบส สโมสรเซบียา สโมสรเกตาเฟ่ และเยาวชนสโมสรแอตเลติโกมาดริด ย้ายร่วมสโมสรเอสเตกรานในลีกสูงสุดอิหร่าน หลังจากหมดสัญญากับสโมสรเลกาเนส ใน LaLiga 2 สเปน เซ็นสัญญา 2+1 ปี
โอลิเวอร์ ซาคิช กองกลางตัวรุกชาวมอนเตเนโกรวัย 28 ปี อดีตนักเตะเยาวชนสโมสรลีดส์ยูไนเต็ด ย้ายร่วมสโมสรโอลิมปิกชาเลรัวในลีกรองเบลเยียม หลังจากหมดสัญญากับสโมสรบูดูคโนส พอตกอริสซา ในลีกสูงสุดมอนเตเนโกร เซ็นสัญญา 1+1 ปี
ริคคาร์โด้ มานิเอโร
กองหน้าชาวอิตาลีวัย 37 ปี อดีตนักเตะสโมสรยูเวนตุส ย้ายร่วมสโมสรปอมเปอี ในเซเรียดีอิตาลี หลังจากหมดสัญญากับสโมสรซาโวยาในเซเรียดีอิตาลี เซ็นสัญญา 1 ปี
เซอร์คิโอ ยามาส กองกลางชาวสเปนวัย 32 ปี อดีตนักเตะสโมสรอาลาเบส ย้ายร่วมสโมสรกราวิน่าในเซเรียดีอิตาลี หลังจากหมดสัญญากับสโมสรโกคูลัม ในลีกรองอินเดีย เซ็นสัญญา 1 ปี
และนี่ก็คือทั้งหมดของตลาดนักเตะวันนี้จาก Dayly Done Deal ถ้าคุณไม่อยากพลาดดีลเด็ด อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ